สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Kru Sandi Channel วันนี้ก็มีของมาอวด เรียกว่าของมาอวดแล้วกัน มีของสะสม Kru Sandi เป็นคนที่ชอบพวกหิน หินมงคล ชอบเป็นใส่ทั้งเป็นเครื่องประดับ แล้วก็ใส่ทั้งเป็นสิ่งมงคลที่ดึงดูดเนาะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรา มันแล้วแต่มีความเชื่อนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อว่าเป็นไปตามนั้น มันก็จะเป็นไปตามความเชื่อความศรัทธาของเรา วันนี้จะพาพวกเรามาดูว่าซันดี้สะสมหินมีหินอะไรบ้าง ก็ไปติดตามเพจหินมงคล แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปประมูลหินมา แล้วก็ได้มาเยอะมาก เป็นกล่องเลย <laughs> เป็นกล่องถึงเนี้ยเลยค่ะ แล้วช่วงนี้มา holiday ที่ประเทศไทยก็เขาเรียกว่ามีเวลามาทำคลิปวิดีโอให้ดูว่าของที่สะสมเนี่ยมีหินอะไรบ้าง จำชื่อไม่ค่อยได้หรอกค่ะ แต่ว่าสั่งมาแล้วเราก็จำไม่ค่อยได้ จะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นกำไลอาเกตดวงตาสวรรค์กำไลอาเกตดวงตาสวรรค์เขาก็จะมีสรรพคุณของเขานะคะ เป็นคนที่ชอบใส่พวกหินพวกสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าแรงดึงดูดพวกเนี้ย อันนี้อันหนึ่งนะคะ ต่อมาก็ให้ดูแบบสวยงามมากสำหรับคนชอบก็จะรู้สึกว่าสวย สีนี้จะเป็น Black Bar Labradorite Black Labradorite ก็จะมีสรรพคุณของเขาไปตามสีต่างๆนั้นๆอันนี้จะเป็นฮกลกซิ่ว Rhodonite Rhodonite จะมี2อัน สั่งมา2อันก็ชอบก็เลยสั่งมา งดงาม สีนี้จะเป็น ยูนาไคเขาเรียกว่าหินถูกหวยที่คนชอบพูดเนาะหินถูกหวยหินดึงดูดเงินทองเข้ามาเนี่ยหินอันเนี้ยเงินทอง ต่อมาก็สีนี้จะเป็น black and pink rhodonite black and pink rhodonite เราสามารถไป search ดูสรรพคุณเขาได้นะคะหินเหล่านี้เนาะก็ชอบก็เลยสั่งมาให้ดูเป็นของสะสมเป็นของสะสมธรรมดาที่เราชอบเนี่ย อันนี้ฮกลกซิ่วฮกลกซิ่วก็จะมีสีส้ม สีชมพู สีเนี่ยคละเคล้ากันไป ส่วนอันนี้จะเป็นSuper Seven เล็กๆ Super Seven Kru Sandi ชอบมาก Kru Sandi มีความรู้สึกว่าเขามีพลังเยอะมาก แต่ทุกๆหินที่ใส่นะจะรู้สึกว่าอันเนี้ยเขาจะพอใส่แล้วจะมีรู้สึกมีเงินแบบมันเป็นความเชื่อของเราด้วยนะว่าใส่ลองใส่สับเปลี่ยนกันไป จะเป็นคนที่ชอบ พวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเขาเรียกว่าเขี้ยวหนุมาน จะเป็นเขี้ยวหนุมานเป็นหินที่เป็น เขางอกออกมาเนาะ อันนี้ดีนะเวลาที่เราเขาเรียกว่า นั่งสมาธิ นั่งสมาธิถ้าเราอะสามารถที่จะ Kru Sandi เป็นคนชอบนั่งสมาธิหินพวกนี้จะดึงดูดพลังจากเบื้องบนได้ดีมาก พูดด้วยล่ะ <laughs> มันเป็นความเชื่อของเราด้วยแล้วก็ถ้าคนเชื่อเรื่องหินเนี่ยจะมีเขาจะมีปลายแหลมๆอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเขาจะดึงดูดมา อันนี้เป็น เขี้ยวหนุมาน โอเคค่ะต่อมาก็มีอีกเยอะ จะให้ดูเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ดูเป็นบางส่วนอันนี้จะเป็นทัวมารีนเนื้อดิบธรรมชาติทัวมารีนค่ะ สวยงามงาม อันนี้จะเป็น black Labradorite Labradorite Jasper Labradorite Jasper Black Labradorite Jasper อันนี้จะเป็น เฮมาไทต์หินเฮมาไทต์นะคะก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึง ต่อมา Red Tiger หินเนี้ยจะเป็นหินที่มีพลังอำนาจเนาะเหมือนกับว่า คนเกรงขามเวลาเราใส่ไปเนี่ยก็จะมีแบบบารมีอะไรพวกเนี้ยหินเนี่ย อันนี้มาแล้วจะมาแล้ว turquoise แอฟริกา เป็นหิน turquoise นะจากแอฟริกานะคะอันนี้ สำหรับคนที่ชอบหินก็สามารถที่จะ ซื้อมาสามารถที่จะเขาเรียกว่า อันนี้มอส9สี bloodstone บอร์ด9สี bloodstone แล้วแต่คนชอบวันไหนเราจะใส่สีไหนก็ได้วันไหนเราจะใส่อันไหนก็ได้แล้วแต่ชอบอันนี้ก็อีก3อัน อันนี้สองอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้ทุกคนรู้เนาะ เขาเรียกว่าแก้วขนเหล็กแก้วขนเหล็กเวลาใส่แล้วแบบเหมือนเวลาที่เรามันป้องกันพวก สิ่งไม่ดีที่จะเข้ามา ใน ชีวิตเราหรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะใส่ได้ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นหินพวกนี้เขาจะมีพลังงานอยู่ในตัวของเขา ถ้าเราอยากใส่แล้วให้มันเกิด ปาฏิหาริย์หรือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราเนี่ย เราต้องมีความเชื่อความศรัทธาเข้าไปในนั้น Kru Sandi ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบเรื่องของหิน Kru Sandi เชื่อว่าหินพวกนี้เป็นธรรมชาติมีอายุเป็นร้อยๆเป็นล้านปีเพียงแต่ว่าผู้คนน่ะไปเอามาแล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่า มาทำให้สวยงามขึ้น หินเหล่านี้จะมีอายุเป็นล้านๆปีเขาจะมีพลังงานในตัวของเขาเพียงแค่เราเอาความเชื่อความศรัทธาเนี่ยใส่ลงไปในนั้น มันก็จะมีพลังงานมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตเราทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคลิปนี้ ก็แล้วแต่คนเชื่อแล้วแต่คนชอบส่วน Kru Sandi ก็เชื่อไปในทิศทางว่าหินเหล่านี้เขามีพลังงานของเขาแล้วเอาความเชื่อความศรัทธาเราเนี่ยไปใส่ตรงนี้ พอเราทำไปเรื่อยๆนะคะถึงจุดหนึ่งอะสิ่งต่างๆมันสิ่งที่เรายึดติดยึดเหนี่ยวอะไรก็ตามพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้มันก็จะเขาเรียกว่ามันจะ พาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นเกิดปัญญาตื่นรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้เราเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะเกิดการปล่อยวางไปเองอันนี้ก็เป็นใส่ได้ทั้งเป็นเครื่องประดับใส่ได้ทั้งเป็นเครื่อง สิ่งมงคลที่จะนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเรานะคะวันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปวันนี้ล่ำลากันไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บาย